เมื่อวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดพิธีทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติครบสามรอบ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บุญสิทธิ์ชัยชนะ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ในนามประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา จากนั้นประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา ประธานในพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ต่อด้วยกรวดน้ำ และหลังจากนั้นพระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูปออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ต่อมาในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารละหมาดมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา คณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาได้ร่วมกันละหมาดฮายัตและสวดดูอา ตามรูปแบบศาสนาอิสลาม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที บุคลากรและนักศึกษาจากชมรมมรยจิตอาสา ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์ ดอกเตอร์สุรเดช สุวรรณชาตรี รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร เป็นประธานในพิธี พร้อมกับมอบอุปกรณ์ทำความสะอาด แก่ส่วนราชการต่างๆ เพื่อนำไปปรับปรุงภูมิทัศน์ และทำความสะอาดบริเวณรอบๆ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา โสภิญญาขุนภักดี รายงาน